โปรเจคเตอร์พกพาน้ำหนักเบาราคาเบาๆนะ Built-in Android 11 มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ Xgody Gimbal 5 นะ หมุนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ พกพาได้ใช้งานในบ้านก็ได้นะ ติดตั้งแป๊บเดียวนะครับ แค่วางแล้วก็setting นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นการ setting เบื้องต้นนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ใช้งานได้เลย แล้วก็ Built-in Android 11 มาให้แล้วนะครับ ฉะนั้นพกไปแต่ตัวเปล่าๆก็ได้นะ เอาไปเปิด YouTube ได้นะครับ จากที่ทดสอบนะ เล่น โฟร์ เค ก็ไหลลื่นเพราะมันเชื่อมต่อ Wi-fi 6 นะครับ
완벽한 날 저 멀리서 Oh my gosh This time I want you.
แล้วก็เล่น Netflix ได้ครับ แต่ว่ามาตรฐาน วาย วาย จะเป็น แอล สาม นะ สามารถเล่นความละเอียดสูงสุดได้ที่ เอช ดี เท่านั้นนะฮะ
ไม่เห็นมีใครเลยอ่ะ
ดูมันทำวัดอยู่ข้างล่างแต่มันดันไปไหว้ข้างบนเฮ้ย
แต่แก ยังจำฝ่ามือจุติจากฟากฟ้าได้หรือเปล่า
หนึ่งในกระบวนท่าฝ่ามือเทวดาที่หายไปนาน
แต่ว่าด้วยความที่มันไม่ใช่ Android Box แท้ๆนะ การใช้งานแอปพลิเคชันบางตัวจะมีปัญหา อย่างเช่นตัว Amazon Prime นะ ผมเปิดไปแล้วเล่นหนังไม่ได้นะ อยากสมบูรณ์จริงๆเนี่ย พก Android Box หรือ Android Stick ไปสักหนึ่งอันนะครับ ไปต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังของมันเนี่ย ใช้งาน Perfect เลย เอาตัวมันเองเป็นแค่จอทีวีพกพานะครับ ความสว่างดีด้วยนะครับ ใช้เป็น HY สามสองศูนย์ นะฮะ ที่มีความสว่างอัปเกรดจากปีที่แล้ว ตัวนี้ความสว่างประมาณ หนึ่งหมื่น ลูเมน สามร้อย เอ เอ็น เอส ไอ นะ สว่างประมาณไหนก็ประมาณที่เราจะเปิดไฟใช้งานได้เลยนะครับ เปิดไฟนีออนเนี่ย ภาพยังเห็นได้ชัดอยู่ครับ แต่ยังไงก็ตามนะฮะ แนะนำการใช้โปรเจคเตอร์ต้องใช้ในที่มืดภาพจะสวยนะฮะ แล้วเจ้าตัวนี้สามารถฉายภาพได้ตั้งแต่ระยะประมาณ หนึ่ง เมตรนะฮะ จะได้จอภาพประมาณ สี่สิบ นิ้วนะฮะ แล้วก็ถอยหลังออกมาไกลสุดประมาณ ห้า เมตร แล้วก็จะได้จอภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วเลยนะฮะ แต่ว่าจากที่ทดสอบเนี่ย ผมว่ามันฉายภาพประมาณ สองถึงสาม เมตรเนี่ย ภาพคมสุดครับ จะได้จอภาพเปรียบเทียบกับทีวีราวๆประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ นิ้วนะฮะ ภาพยังคมอยู่ขอบจอดำนิดเดียวประมาณแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ที่เหลือของภาพสว่างชัดเจนครับ เอ่อ ความคมชัดของจอฉายภาพเจ้าตัวนี้เป็น Native Full เอช ดี นะ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ Native มันแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ฉายไปจริงๆเนี่ย ความละเอียดสายตาเราจะเหมือนพวกโรงภาพยนตร์นะฮะ มันจะคมชัดกว่า Native ของมันเองนะ ก็ได้ภาพสวยๆ ไม่ต้องมีทีวีก็ได้นะ ตัวนี้ปิดไฟดูหนังได้นะ สวยดี ส่วนลำโพงนะฮะ ลำโพงก็เป็นลำโพงตัวเดียวนะ เสียงคล้ายๆเหมือนโน้ตบุ๊กแหละ ควรต่อลำโพงภายนอกเพิ่มเพื่ออรรถรสนะฮะ หรือเสียบหูฟังก็ได้ มันมีรูหูฟังนะครับ เอาไปต่อลำโพง หรือต่อลำโพงกับบลูทูธก็ได้นะฮะ ตัวนี้รองรับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ
Sitting on a dash, she a rock Make your favorite singer wanna rap, baby la la.
พอร์ตด้านหลังเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ ฉะนั้นจะเอาอะไรมาต่อก็ได้นะครับ เครื่องเกม เครื่องเล่นหนังนะครับ โน้ตบุ๊กนะฮะ หรืออะไรก็ได้ที่ต่อผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เนี่ย ก็มันก็สามารถใช้งานได้หมดนะฮะ แล้วก็มี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มาให้ หนึ่ง พอร์ตนะครับ ต่อเมาส์ ต่อคีย์บอร์ด หรือต่อหน่วยความจำภายนอกนะครับ แต่ที่ทดสอบเนี่ย ผมลองเอา External Hard Disk นะฮะ ระดับ ห้า เทราไบต์มาเสียบเนี่ย มันไม่เห็นนะครับ แต่ว่าใช้ ยู เอส บี Flash Drive ที่ระดับประมาณ สามสิบสอง กิกะไบต์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ยมาเสียบมันเห็นนะครับ สามารถ decode ภาพยนตร์ระดับไฟล์ โฟร์ เค ได้ลื่นๆนะ ผมใช้แอป Kodi ในการเล่นนะครับ กอไปกอมาภาพก็มาเลยนะ เล่นหนังได้ลื่นๆแหละ
Expert and last minute replacement on the. And if we don't figure out what's wrong on Mars, go.
This is a zero gravity fire, Commander. I tried warning you.
ก็การเชื่อมต่อครบนะฮะ ด้วยความที่มันรองรับ Wi-Fi หก เนี่ยแหละ ทำให้เวลามันใช้งานอินเทอร์เน็ตนะ อย่างเช่น เอ่อ ดู YouTube เนี่ยมันเล่นความละเอียดสูงไม่กระตุกนะครับ ตัวนี้มีแอปพลิเคชัน Built-in ที่เป็น Miracast มาให้แล้วนะ สามารถ cast ภาพหน้าจอมือถือเราเนี่ยเข้าไปที่โปรเจคเตอร์ได้เลยนะครับ ก็ผมทดสอบจากตัว Samsung ของผมเนี่ย กดไปที่ Smart View นะ แล้วก็ ต่อ Wi-Fi เดียวกันกับตัวโปรเจคเตอร์นะ จะเห็นรายชื่อของโปรเจคเตอร์ขึ้นมาก็ยิงภาพได้เลยครับ เสียงไปด้วยนะ ก็เปิด TikTok เปิดอะไรดูก็ผ่านโปรเจคเตอร์ได้เลยนะฮะ มีความสามารถในการปรับแก้สี่เหลี่ยมคางหมูได้เองนะครับ คุณเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้มันสามารถแก้ได้นะฮะ แต่ไม่สามารถแก้เวลาเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ เอียงองศาเนี่ยไม่ได้ต้องแก้ด้วยมือนะครับ ก็มีฟังก์ชันให้เราปรับมืออยู่ แล้วความคมชัดนะฮะ ต้องโฟกัสด้วยมือเองนะครับ จะมีที่หมุนอยู่ตรงหน้าเลนส์คล้ายๆกล้องถ่ายภาพตรงนี้นะ ก็หมุนหาระยะที่ชัดที่สุดนะฮะ ก็ใช้งานง่ายๆนะฮะ เอาไปใช้งานในบ้านนอกบ้านได้หมดเลย อุปกรณ์ในกล่องก็มีคู่มือนะครับ สายไฟแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะฮะ ซึ่งรีโมทจะเป็นอินฟราเรดนะครับ ไม่มีถ่านนะ ต้องหาถ่านเองนะครับ ก็ราวๆนี้นะฮะ สำหรับ Xgody Gimbal ไฟ นะ โปรเจคเตอร์พกพาราคาประหยัดนะฮะ สองพัน กว่าบาท สองพัน ต้นๆนะครับ ก็เอามาแนะนำกันไว้สำหรับใครอยากหาโปรเจคเตอร์มาฉายดูหนังในบ้านนะครับ หรือพกไว้ในกระเป๋าเดินทางนะ เอาไปดูหนังตอนเราไปต่างจังหวัดนะ หรือติดเครื่องเกมไปเล่นด้วยบางคนติดเกมนะครับ ตัวนี้ไม่หนักด้วยดูทนทานครับ ใช้งานง่ายติดตั้งแป๊บเดียวนะก็ใช้ได้เลย ความสว่างดีความคมชัดดีครับ มันอัปเกรดขึ้นมาจากปีที่แล้วนะ แต่ราคาเท่าเดิมหาซื้อง่ายครับ ก็ตาม Shopee Lazada มีหมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมลงลิงก์สินค้าไว้ในแคปชั่นด้านล่างนะครับ มีอะไรสอบถามก็สามารถพูดคุยกันได้นะฮะจะทดสอบได้ก็ทดสอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะกับผมนพนิชแล้วก็ AppDisqus นะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ
Keep it cool.